สวัสดีครับพี่น้องครับ เย็นวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับ ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา 56 นาทีนะครับ อีก 4 นาทีก็ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ อีก 4 นาทีก็ 18 นาฬิกาแล้วนะครับ เรามาดูฝนช่วงนี้กันนะครับ ณ เวลานี้นะครับ ทางอีสานตอนล่างจะมีฝนหนาแน่นหน่อยนะครับ ตรงรอยต่อสุรินทร์กับศรีสะเกษนะครับ ฝนเคลื่อนตัวไปทางศรีสะเกษนะครับ รู้สึกจะฝนจากสุรินทร์ได้เคลื่อนตัวไปเข้าพื้นที่ศรีสะเกษเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ณ เวลาใกล้ๆจะ 18 นาฬิกานี้นะครับ ส่วนรอยต่อระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์นะครับ ฝนจากโคราชก็ได้เคลื่อนตัวมาเข้าสู่ด้านตะวันตกของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีตกอยู่แถวน่าจะเป็นโนนสุวรรณ หนองหงส์ โนนสุวรรณ หนองหงส์ เสิงสางของโคราชนะครับ โนนสุวรรณ หนองหงส์ของหนองหงส์ หนองกี่เนาะ หนองหงส์ หนองกี่ ของบุรีรัมย์นะครับ ก็มีตก อีสานตอนล่างก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนกลางก็แถวขอนแก่นก็มีด้านตะวันตกนะครับ ด้านตะวันตกของขอนแก่นก็มีตกหลายอำเภออยู่นะครับ อำเภอภูเวียงนะครับ ที่แน่ๆที่เห็นอำเภอภูเวียงนะครับ เราไปดูว่ามันมีอำเภอไหนบ้างนะครับ ดูภาพนิ่งดีกว่า ภาพเคลื่อนไหวไม่ถนัดนะครับ นะครับ ที่อำเภอหนองเรือนี่ หนองเรือขอนแก่นนะครับ อำเภอหนองเรือ อำเภอภูเวียง อำเภอแก่งคอของชัยภูมิ แล้วก็ภูเขียวชัยภูมิตอนล่างนะครับ รอยต่อแก่งคอกับภูเขียวก็ตก ภูเวียงกับหนองเรือของขอนแก่นนี่ก็ตกนะครับ ขอนแก่นอีกที่หนึ่งก็คือบ้านไผ่นี่ บ้านไผ่ก็มีตกเป็นบางตำบลนะครับ อำเภอบ้านไผ่ก็มีตกเป็นบางตำบล ส่วนสารคามเราก็ที่กันทรวิชัยนะครับ ที่กันทรวิชัยก็มีตกนะครับ แถวนี้น่าจะม.มหาสารคามเนาะ ศรีสะเกษก็มีที่อุทุมพรนะครับ ที่ตกหนักหน่อย อุทุมพร ราศีสไลย อุทุมพร เมืองจันทน์ ห้วยทับทัน ศรีสะเกษนะครับ ไล่ตั้งแต่ห้วยทับทันขึ้นไปจนถึงราศีสไลยนะครับ ราศีสไลยจะเป็นตอนล่างนะครับ ไม่ตกทั้งอำเภอนะครับ เป็นฝนที่ไปจากอับสำโรงทาบสุรินทร์นะครับ ฝนเป็นฝนจากสุรินทร์เข้าไปนะ แล้วก็สำโรงทาบในเวลานี้นะครับ ใกล้จะ 18 นาฬิกานี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ส่วนที่หนาแน่นก็ไหลเข้าสู่พื้นที่ศรีสะเกษแล้วนะครับ บุรีรัมย์ก็มีแถวหนองกี่ โนนสุวรรณ หนองกี่โนนสุวรรณ นางรองนะครับหนองกี่โนนสุวรรณนางรองลำปลายมาศนะครับ ซึ่งก็ ฝนที่ห้วยแถลงของโคราชก็ไหลเข้าลำปลายมาศนะครับไหลเข้าลำปลายมาศ ฝนที่ หนองบุญมากก็ไหลเข้าสู่หนองกี่ของบุรีรัมย์นะครับฝนที่เสิงสางก็ไหลเข้าสู่โนนสุวรรณ ของบุรีรัมย์แล้วก็อำเภอนางรองต่อไปในช่วง 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ 18 นาฬิกาเศษๆก็คงจะไหลเข้าสู่อำเภอนางรองแล้วก็อำเภอ หนองกี่ต่อไป อำเภอนางรองและอำเภอชำนิต่อไปนะครับ จึงแจ้งให้ทราบแต่คืนนี้นะครับพี่น้องครับ คืนนี้คาดว่า ส่วนใหญ่แล้วฝนนะครับฝนจะเคลื่อนตัวขึ้นมาอยู่อีสานตอนบนนะครับหลังเที่ยงคืนไปนะครับ หลังเที่ยงคืนไปฝนจะเคลื่อนตัวขึ้นมาอยู่อีสานตอนบนก็คงจะเป็นแถว หนองคายบึงกาฬนะครับ สกลนคร นครพนมนะครับหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมนะครับคืนนี้นะครับ คืนนี้คิดว่า หลังเที่ยงคืนไปน่าจะตี 2ครับตี 1ตี 2นะครับ ฝนจะเคลื่อนตัวขึ้นมาอยู่อีสานตอนบนใน 4-5 จังหวัด ของอีสานตอนบนก็มีสิทธิ์นะครับโดยเฉพาะบึงกาฬกับหนองคายนี่ตัวหลักเลยนะครับ บึงกาฬกับหนองคายนี่ตัวหลักเลยถัดมาก็อุดรนะครับสำหรับคืนนี้ ถัดมาก็จะเป็นอุดรก็พี่น้องทางอีสานตอนบนก็คืนนี้หลังเที่ยงคืนไปก็รอลุ้นนะครับเพราะช่วงหัวค่ำไม่มีนะครับช่วงหัวค่ำนี้ไม่พบฝนเลยในพื้นที่สกลนครในพื้นที่อุดรธานี ช่วงหัวค่ำนี้ไม่มีนะครับ ช่วงหัวค่ำนี้ไม่มีนะครับในพื้นที่สกลนครเรา พื้นที่อุดรก็ไม่มีนะครับช่วงหัวค่ำไม่มีนครพนมไม่มีบึง มุกดาหารไม่มี นะครับ มีที่บึงกาฬ นะครับ มีที่บึงกาฬที่อำเภอ น่าจะเป็น อำเภอ ปากคาดนะครับ อำเภอปากคาด และก็อำเภอรัตนบุรีรอยต่อปากคาดกับรัตนบุรีนะครับรัตนบุรีนี่เป็นของหนองคายปากคาดเป็นของบึงกาฬนะครับ มีอยู่ที่เดียวนะครับตรงรอยต่อตรงจุดนี้แต่สำหรับคืนนี้นะครับคืนนี้หลังเที่ยงคืนไปนะครับน่าจะเป็นตี 1ตี 2ไปนะครับ หนองคายบึงกาฬ อุดรสกลนครนครพนมนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนสูงมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ในช่วงหัวค่ำจากนี้ถึงเที่ยงคืนสกลนครอุดรคงไม่มีนะครับ จากนี้ถึงเที่ยงคืนคงไม่มีถึงจะมีก็อาจจะเป็นแค่ปลายนะครับน่าจะหลังเที่ยงคืนไปถึงจะมีน้ำมีเนื้อนะครับเราค่อยรอลุ้นกัน นะครับ ถึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ สรุปยอด ข้อมูลของฟ้าฝนให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ โดยอาศัยข้อมูลของกรมอุตุด้วยนะครับ ที่เอาเข้ามา ให้พี่น้องดูตรวจสอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลานะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ